สวัสดีค่ะ เรื่องลดน้ำหนัก ลดพุง ลดไขมันหน้าท้องนี่ โอ้โห เป็นประเด็นที่แบบว่าอยู่ในความสนใจตลอดเลยนะคะ คือข้อมูลมันเยอะมาก วิธีใหม่ๆ ก็มาเรื่อยๆ จนบางทีเราก็ เอ๊ะ ตามไม่ทันหรือว่าไม่แน่ใจว่าอันไหนมัน work จริง อันไหนเหมาะกับเรากันแน่
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายมุมมากเลยครับ มีทั้งแบบเอ่อเรื่องทางการแพทย์ พวกยาหรือหัตถการต่างๆ ไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างอาหาร การออกกำลังกาย หรือแม้แต่พวกประสบการณ์จริง ๆ จากคนที่เคยลองทำมาแล้ว หรือปัจจัยเล็กๆ น้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไปอย่างการนอน ความเครียดพวกนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลเหล่านี้กันดีกว่านะคะ จะได้เหมือนสกัดเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญว่าแต่ละทางเลือกมันเป็นยังไง มีข้อดีข้อควรระวังตรงไหนบ้าง แล้วก็น่าจะเหมาะกับใครจากข้อมูลที่เรามีกันเนี่ยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องเอ่อเรื่องยาลดน้ำหนักก่อนเลยไหมคะ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีจริงไหมปลอดภัยหรือเปล่า คือข้อมูลทางการแพทย์อย่างจากรามาธิบดีเขาก็บอกชัดนะคะว่ามันมีใช้จริงในทางการแพทย์ แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเออใครนึกจะซื้อกินก็กินได้
ใช่ครับ ปกติเขาจะพิจารณาใช้ในคนที่ บี เอ็ม ไอ สูงมากๆ นะครับ คือเกิน สามสิบ ไปเลย หรืออาจจะ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่ามีโรคประจำตัวร่วมด้วย อย่างเบาหวาน ความดันอะไรแบบนี้ และที่สำคัญมากๆ คือคนไข้ต้องเคยพยายามปรับเรื่องอาหาร ลองออกกำลังกายมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ผลจริง ๆ นะครับ ถึงจะพิจารณาเรื่องยา
อ๋อ ค่ะค่ะ คือต้องลองวิธีอื่นก่อน
ถูกต้องครับ ทีนี้จุดที่อันตรายและต้องย้ำเตือนกันมาก ๆ เลยก็คือ ยาที่หาซื้อกันเองตามอินเทอร์เน็ต หรือจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยครับ อันนี้ข้อมูลจากรามาเตือนเลยว่าอันตรายมาก เพราะส่วนใหญ่มันมักจะลักลอบใส่สารอันตรายเข้าไป อย่างตัวที่ได้ยินบ่อยๆ คือไซบูทรามีน ตัวนี้จริง ๆเขาถอนทะเบียนไปนานแล้วนะครับ เพราะมันไปเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองโดยตรงเลย
โห น่ากลัวจังค่ะ
ครับ หรือบางทีก็เจอพวกสารกลุ่มแอมเฟตามีนที่มันไปกดศูนย์ความอิ่มทำให้ไม่หิว แต่ผลเสียกับหัวใจกับหลอดเลือดก็เยอะเหมือนกัน หรือบางทีก็ง่ายๆเลยใส่แค่ยาขับปัสสาวะ ยาระบาย พวกนี้ก็ทำให้ร่างกายเสียน้ำ เสียสมดุลเกลือแร่ได้ง่าย ๆ เลยครับ
ฟังดูแล้วการใช้ยาเองนี่เสี่ยงมากๆเลยนะคะ คือถ้าไม่ใช่การรักษาโดยแพทย์ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่แน่นอน แถมยังเสี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่คุ้มเลย
ใช่ครับ ไม่คุ้มอย่างแรง
งั้นเราเปลี่ยนมาดูเรื่องใกล้ตัวอย่างเรื่องอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ วิธีที่ฮิตฮิตกันอย่าง ketogenic นี่เป็นยังไงคะ
อ๋อ Ketogenic หรือคีโตเนี่ย หลักการคือเขาจะให้เน้นกินไขมันดีเยอะๆเลยครับ แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตลงไปให้ต่ำมากๆ ส่วนโปรตีนก็กินปานกลาง จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้ร่างกายเราเปลี่ยนโหมดพลังงานหลัก จากที่เคยใช้คาร์โบไฮเดรตจากแป้งน้ำตาลเนี่ย ให้หันไปใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไป หรือไขมันที่สะสมในร่างกายแทน สภาวะนี้เรียกว่าคีโตซิสครับ
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนชนิดน้ำมันเชื้อเพลิงของร่างกาย
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อดีที่ชัดๆเลยก็คือ ช่วงแรกลดน้ำหนักได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็อาจจะส่งผลดีกับผู้ป่วยเบาหวานบางประเภทด้วย เพราะมันช่วยคุมระดับน้ำตาลได้ดี
แต่ก็มีข้อควรระวังด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คือช่วงแรก ๆ ที่เริ่มทำเนี่ย บางคนอาจจะมีอาการที่เรียกว่า keto flu หรือไข้หวัดคีโต คือจะรู้สึกเพลียๆ ปวดหัว คลื่นไส้บ้างนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ช่วงสั้น ๆ ครับ แล้วก็ต้องระวังในคนที่มีปัญหาเรื่องตับ ตับอ่อนหรือว่าไทรอยด์พวกนี้ควรปรึกษาหมอก่อนนะครับ เพราะการจัดการกับไขมันปริมาณมากๆ เนี่ย อวัยวะพวกนี้ต้องทำงานหนักขึ้น
อืม เข้าใจเลยค่ะ อีกวิธีที่ฮิตไม่แพ้กันเลย ก็คือ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ อันนี้ก็เห็นคนพูดถึงเยอะมาก ทั้งในคลินิกหรือในกระทู้พันทิปก็มีค่ะ
ใช่ครับ ไอ เอฟ นี่ฮิตจริง รูปแบบที่นิยมกันมาก ๆ ก็คือ สิบหก แปด
สิบหก แปด นี่คืออด สิบหก ชั่วโมง แล้วก็มีช่วงเวลาให้กินได้ แปด ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือ แล้วไอ้ช่วง แปด ชั่วโมงที่กินได้เนี่ย ต้องกินยังไง คือต้องอดอดอยากอยากๆหรือเปล่า ข้อมูลเน้นเลยนะครับว่าไม่ใช่การอดอาหาร แต่เป็นการจำกัดช่วงเวลากินเฉยๆ เพราะฉะนั้นในช่วง แปด ชั่วโมงนั้น เราต้องกินให้พอกับที่ร่างกายต้องการ แล้วก็ต้องเน้นสารอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนด้วย ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลากินแล้วจะกินอะไรก็ได้ แบบนั้นก็อาจจะไม่เห็นผล
อ๋อ ค่ะค่ะ คือต้องกินดีในช่วงที่กินได้นี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็การปรับเวลาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราก็สำคัญมากเช่น บางคนอาจจะสะดวกเริ่มมื้อแรกตอนเที่ยง แล้วก็กินมื้อสุดท้ายไม่เกินสองทุ่ม แบบนี้มันก็จะทำได้ต่อเนื่อง ไม่ฝืนตัวเองเกินไปครับ
นอกเหนือจากสูตรเฉพาะอย่างคีโตหรือ ไอ เอฟ แล้ว พวกหลักการกินโดยทั่วไปเพื่อลดพุงลดหน้าท้องนี่ มีคำแนะนำอะไรบ้างคะ
ก็มีครับ หลักๆเลยคือ พยายามเลี่ยงพวกน้ำหวาน น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ อาหารแปรรูปเยอะๆ ไส้กรอก ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็พวกของทอด ของมัน เบเกอรี่ ขนมปังขาว พวกนี้ก็ควรลดลง
แล้วควรเน้นอะไรเป็นพิเศษคะ
เน้นโปรตีนดีๆ ครับ อย่างอกไก่ เนื้อปลาไข่ เต้าหู้ พวกนี้ช่วยให้อิ่มนาน แล้วก็รักษากล้ามเนื้อไว้ได้ด้วย แล้วก็เน้นผักผลไม้ที่กากใยสูงๆ มันช่วยเรื่องขับถ่ายแล้วก็ทำให้อิ่มด้วย
โอ้ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ น้ำเปล่าสำคัญมาก ช่วยเรื่องเผาผลาญด้วย จริง ๆ มันมีตัวอย่างตารางอาหาร เจ็ด วันให้ดูด้วยนะครับ ว่าเราสามารถกินครบทุกมื้อ แล้วก็กินหลากหลายได้ ไม่จำเป็นต้องกินอะไรซ้ำๆเดิมๆน่าเบื่อเลย
ฟังดูดีเลยค่ะ ปรับเรื่องกินแล้วเรื่องสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ กินดีอย่างเดียวแต่ไม่ออกแรงเลย ไขมันก็คงไม่ไปไหนง่าย ๆ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากครับ เป้าหมายหลักๆ เลยคือเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไป แต่ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามรักษามวลกล้ามเนื้อของเราไว้ด้วย เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยแหละครับ คือเตาเผาพลังงานชั้นดีของร่างกายเลย มันช่วยให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้น แม้กระทั่งตอนที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยป้องกันโยโย่เอฟเฟกต์ด้วยครับ
แล้วควรออกกำลังกายแบบไหนดีคะ
หลักการที่ดีคือผสมผสานกันครับ ทั้ง cardio เพื่อเผาผลาญไขมัน อย่างน้อยสัก ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็เช่น เดินเร็ว วิ่งเหยาะๆว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน แล้วก็ต้องมี weight training หรือการฝึกที่ใช้แรงต้าน เพื่อสร้างความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ อาจจะใช้น้ำหนักตัว ดัมเบล หรือเข้ายิมก็ได้ครับ
ถ้าบริหารเฉพาะส่วนอย่างลดหน้าท้องนี่ มีแนะนำไหมคะ แบบที่ทำง่ายๆที่บ้าน
ก็มีท่าพื้นฐานที่ช่วยได้เยอะครับ อย่าง plank crunches leg raise bicycle crunch mountain climber พวกนี้เน้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและหน้าท้องโดยตรง
ทีการออกกำลังกายมันน่าเบื่อ เขาใช้วิธีหาอะไรที่ทำให้สนุก อย่างเปิดคลิปเต้นตาม หรือทำตามคลิปออกกำลังกายของคนดัง ๆ อย่างโคล อีทิงอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ หรือบางคนก็หาแรงบันดาลใจตั้งเป้าหมายตามไอดอล อย่างเห็นบอกว่าอยากหุ่นดีแบบลิซ่าแบล็คพิงค์อะไรแบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกเหมือนเป็น challenge สนุกสนุกๆมากกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องทำก็ช่วยให้ทำต่อเนื่องได้นานขึ้นจริง ๆ ครับ
เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากๆล่ะคะ การออกกำลังกายต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
อ้อจุดนี้สำคัญครับ คนที่น้ำหนักตัวมากควรเริ่มจากอะไรที่มัน low impact ก่อน เพื่อลดแรงกระแทกที่ข้อต่อต่างๆ โดยเฉพาะเข่ากับข้อเท้า อย่างเช่นการเดินเร็ว การว่ายน้ำ โยคะ หรือการเดินในน้ำพวกนี้จะดีมากครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้อง warm up ร่างกายก่อนออกกำลังกายเสมอ เพื่อเตรียมกล้ามเนื้อและลดการบาดเจ็บ แล้วก็ควรเลือกรองเท้าที่เหมาะสม รองรับแรงกระแทกได้ดีด้วยนะครับ จริง ๆ ถ้าไม่แน่ใจปรึกษาคุณหมอหรือนักกายภาพก่อนเริ่มก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ค่ะ นอกจากวิธีธรรมชาติอย่างคุมอาหารออกกำลังกายแล้ว ก็ยังมีทางเลือกอื่น ๆ อย่างพวกหัตถการด้วยใช่ไหมคะสำหรับคนที่อาจจะอยากเห็นผลเฉพาะจุดหรือว่าเร็วขึ้น
ใช่ครับ ก็มีหลายวิธี อย่างที่นิยมในช่วงหลังๆ ก็คือ Cool Sculpting อันนี้เขาจะใช้ความเย็นติดลบ ไปทำให้เซลล์ไขมันตรงจุดที่เราต้องการเนี่ยมันตายไปเอง แล้วร่างกายก็จะค่อยๆกำจัดออกไปตามธรรมชาติ เหมาะกับคนที่มีไขมันสะสมเฉพาะจุดที่ไม่เยอะมากนะครับไม่ใช่การลดน้ำหนักทั้งตัว แล้วผลลัพธ์ก็อาจจะลดไขมันตรงนั้นได้ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งที่ทำ
อ๋อ เป็นการสลายไขมันเฉพาะที่
ครับผม หรือถ้าไขมันเยอะมากๆจริง ๆ ก็อาจจะต้องไปถึงขั้นดูดไขมัน อันนี้ก็จะเห็นผลชัดเจนกว่า แต่ก็เป็นการผ่าตัด มีความเสี่ยง ต้องพักฟื้นนานกว่า แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าครับ
แล้วพวกไฮฟูหรือ Thermage ล่ะคะ อันนี้ช่วยลดไขมันด้วยไหม
อ๋อ สองตัวนี้จริง ๆ แล้วหลักๆ เขาจะเน้นเรื่องยกกระชับผิวที่มันหย่อนคล้อยมากกว่าครับ ไม่ได้เน้นกำจัดไขมันโดยตรง คือใช้พลังงานลงไปกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนใหม่ทำให้ผิวมันดูแน่นขึ้นตึงขึ้น
แล้วก็มี meso fat ด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นการฉีดสลายไขมัน
ใช่ครับ meso fat แค่การฉีดตัวยาเข้าไปเพื่อสลายไขมัน แต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่แน่นอนนัก ขึ้นอยู่กับตัวยา ปริมาณ และก็การตอบสนองของแต่ละคนด้วยครับ
สุดท้ายก็คือการผ่าตัดหน้าท้องเลย
อันนั้นคือสำหรับเคสที่หนักจริง ๆ ครับ คือมีทั้งไขมันส่วนเกินเยอะมาก แล้วก็มีหนังหน้าท้องที่หย่อนคล้อยมากๆ หลังลดน้ำหนักเยอะ ๆ หรือหลังคลอดบุตร อันนี้ก็ต้องเป็นการผ่าตัดใหญ่ มีแผลเป็น แล้วก็ต้องพักฟื้นนานพอสมควรเลยครับ
ฟังดูแล้วหัตถการก็มีหลายระดับความเข้มข้นเลยนะคะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ส่งผลต่อการลดน้ำหนัก ลดพุง
มีครับ มีอีกหลายอย่างเลยที่สำคัญไม่แพ้กัน อย่างแรกเลยคือการนอนหลับครับ หลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันเลยว่า การนอนน้อย นอนไม่พอเนี่ย มันส่งผลเสียมากๆ
มันเกี่ยวยังไงกับการลดน้ำหนักเหรอคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เพราะการนอนน้อยมันไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว ความอิ่ม คือฮอร์โมนเกรลินที่ทำให้หิวจะหลั่งมากขึ้น ส่วนฮอร์โมนเลปตินที่ทำให้รู้สึกอิ่มจะหลั่งน้อยลง ผลก็คือเราจะหิวบ่อยขึ้น อยากกินของหวานๆหรือของพลังงานสูงๆมากขึ้น ก็เลยเสี่ยงอ้วนง่ายขึ้นครับ ควรนอนให้ได้สัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนนะครับ
โห เพิ่งรู้เลยค่ะว่าการนอนสำคัญขนาดนี้ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันคือความเครียดครับ ความเครียดเรื้อรัง มันทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้น ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันกระตุ้นให้ร่างกายสะสมไขมันโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องด้วยครับ
โอ้โห เครียดแล้วลงพุงนี่เรื่องจริงสินะคะ
จริงครับ และก็เรื่องการขับถ่ายที่ดีก็ช่วยได้ทางอ้อมนะครับ สุดท้ายมีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากนายพันทิพย์คือ เขาแนะนำว่าพยายามอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะแต่ละคนมีจุดเริ่มต้นไม่เหมือนกัน สภาพร่างกายไม่เหมือนกัน เป้าหมายก็อาจจะต่างกัน การไปเปรียบเทียบมากๆ มันอาจจะบั่นทอนกำลังใจเราเปล่าๆ โฟกัสที่ตัวเอง พัฒนาการของตัวเองดีกว่าครับ
อืม จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การลดน้ำหนักลดไขมันหน้าท้อง ดูเหมือนจะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเพียงวิธีเดียวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แต่ละวิธีก็มีทั้งข้อดี ข้อจำกัด แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
การจะเลือกวิธีไหนที่มันใช่สำหรับเราจริงๆ เนี่ย มันก็เลยขึ้นอยู่กับปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละคนมากๆ เลยครับ ทั้งเรื่องสุขภาพโดยรวม เป้าหมายที่เราต้องการ งบประมาณที่เรามี แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ อันนี้สำคัญที่สุด การปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มวิธีไหน โดยเฉพาะวิธีที่มันอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรทำเสมอเลยครับ เพื่อให้เราได้วิธีที่เหมาะสม ปลอดภัย แล้วก็ยั่งยืนกับเราจริง ๆ
ค่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องตัวเลขบนตาชั่ง หรือว่ารูปร่างภายนอกที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคำว่าสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนในแบบฉบับของเราเองจริง ๆ แล้วมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่ แล้วเราจะหาสมดุลระหว่างเป้าหมายระยะสั้น ที่อาจจะอยากเห็นผลเร็วๆกับการดูแลสุขภาพให้ดีในระยะยาวต่อไปได้ยังไงบ้าง